กล้วยมีหลากหลายพันธุ์ให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกทุกคนเด้อตัวนี้จะเป็นเครือน้อยเนาะสองสามหวีก็มีสองหวีก็มีหรือว่ามักเครือใหญ่เนาะหกเจ็ดแปดหวีสิบหวีสิบห้าหวีก็มีเนาะมีครบอย่างทุกแบบที่ลูกค้าต้องการเลยเนาะร้านเฮาจัดสรรมาให้อย่างดีส่งตรงมาจากสวนสดใหม่ทุกมื้อเนาะตัดมื้อนี้มื้อแลงฮอดเฮาเลยกล้วยหอมทองกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าเนาะมักเฮ็ดขนมเค้กมักเฮ็ดอ่าทอดกล้วยปิ้งกล้วยกล้วยกรอบ มีหยังใดเบิดขอแต่สั่งเฮาว่าต้องการไปเฮ็ดแบบใดเฮาจัดให้ได้เบิดและนอกเหนือจากกล้วยอยู่หน้าร้านเฮานี้ลูกค้ายังสามารถสั่งได้เลยเด้อว่าต้องการกล้วยแบบใดที่บ่เห็นอยู่หน้าร้านเฮานี้นะเฮาก็สั่งมาให้ได้โดยทันที และสิ่งที่สำคัญพิเศษของร้านเฮาคือเจ้าบ่ฮู้กล้วยหรือเจ้าบ่มีความรู้เรื่องกล้วยเจ้าอยากเฮ็ดกินอยากซื้อไปตอนอยากหยังมาเนาะเจ้าบ่ฮู้จักกล้วยหยังเลยเจ้าสามารถมาปรึกษาหางร้านเฮาได้เนาะว่าเออข้อยจะไปงานนั้นๆนี้เด้อข้อยจะไปเฮ็ดอันนั้นนี้เด้อต้องใช้กล้วยแบบใดขนาดใดประมาณนี้เนาะเฮาให้คำปรึกษาได้หมดเฮาเน้นขายให้คำปรึกษาลูกค้าเนาะบางคนที่บ่ฮู้หยังเลยก็มีได้เนาะเข้ามาปรึกษาร้านเฮาได้เนาะเพราะว่าเฮาฮู้ข้อมูลว่าเทศกาลนี้ต้องใช้กล้วยแบบใดอ่างานนี้ใช้กล้วยแบบใดกล้วยแบบนี้บ่มจากมือสุกขนมประเภทแบบนี้อ่าใช้กล้วยแบบใดแบบนี้เนาะเพราะว่าร้านเฮามีประสบการณ์หลายกว่าสิบกว่าปีมาแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาครบจบที่ร้านเดียวมาร้านนี้บ่ผิดหวังเรื่องกล้วยแน่นอน